สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเรืองแสนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Starbucks อ่ะกินครัวซองนี่แหละ สองตัว
Social donation.
เนี่ย <laughs> เอาเงินให้แล้วมันมาบอกว่าแก้วเขางามเลยพี่น้อง แก้วเขาสวย พี่น้องประมาณนี้นะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะคริสต์มาส จะมานั่งชิลๆกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาในมาในสุดอันปอกคอเพราะว่ามันหนาว อาการก็ <coughs> ดีขึ้นแล้วพี่น้อง ยังแต่ไออย่างเดียว อากาศเย็น โอ้บ่สบายครั้งนี้โดนเด้อพี่น้อง นอนเพราะว่าเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อยู่เลยเนาะแม่เนาะ
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์ มันก็อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่ย้อนว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อเนาะก็คิดฮอดคิดถึงก็ได้ยินบ่คะนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งคิดฮอดคิดถึงอยู่เดะเรามักถ่ายเนาะเจาะๆแจ๊ะๆอีหลีพี่น้องบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำโทรเอาแต่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาอืมคนหลงหน้าหลงหลังพี่น้อง คุณชายอยู่บ้านก็ได้เลี้ยงหลานพู้นน่ะ ลูกชาย จุมิจุมิว่าซั้น เออ เลี้ยงกันดีดี เสียงเพลงอยู่เทิงเทิงหัวเรานี่ จักมันสิติด ติดเหลืองติดแดงเขาบ่จักเนาะ ติดก็ช่างมันเถาะพี่น้อง อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับ
นอน
เอ้า ไสเบิ่งเบิ่ง ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิ่งนี่ อา กล่อมลูกนอนพี่น้อง สวัสดีพี่น้องก่อนเร็ว
ดีครับ
โอ้ เอาลูกนอนว่าซั้น กล่อมจุนนอน
บ่ดังมันสิตื่นมันแห้ง
มันยังแอบอยู่ว่าซั้น มันแอบแหม <chuckles> มันยังงอแงอยู่เพิ่นว่า <chuckles> เออ เอากันดีดี พี่น้องเบิ่งแหน่ บ่ได้ไปไสดอกแต่ละมื้อนั่น เทิงขายของเทิงเลี้ยงลูกพู้นน่ะ กล้วย
ซื้อนมมาเพิ่มไม่ได้กล่อง
ซื้อนมมาเพิ่มกินเบิดอีกล่ะ ส่งกันกินเบิดมื้อ ส่งให้กันกินเบิดมื้อเลยบ่ <chuckles>
ตอนแรกก็เช้า ตอนแรกสองกล่องตอนเช้ากลางเว็นก็
พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งหน้าพี่น้องเบิ่งแหน่ อาแบ้
นอน นอนนะลูก
นอนเทิง
ตื่นจะน้อยอาบน้ำ
อาบน้ำให้มัน พ่อมันอาบแล้วบ่น้ำ
โอ้ยน้ำบ่แห้ง
โอ้ พี่น้องเบิ่งแหน่พู้นน่ะ จุมิบ่
อาบตั้งแต่เอามานอนแต่เช้า
อาบแต่เช้า อา ไม่มีอะไรหรอกเมียคิดถึง
ยังดอก
อ้าว ก็อยากคิดฮอดคิดถึงเนาะ มีโมเมนต์อยากหอมแก้ม อะไรอย่างเงี้ย
ทำงานสินอน
อ้าว หอมเมียก่อน บ๊ายบาย หวัดดีพี่น้องนำ
สวัสดีครับ
<chuckles> จุ๊บเมียทีหนึ่ง จุ๊บ <chuckles> เอา ก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้อง เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งพอหอมปากหอมคอ อืม อัปเดต อัปเดตแหน่ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง สุข สุขภาพแข็งแรง กินเบิดแล้วบ่แม่ครัวซอง <laughs> ตัวเดียวอิ่มแรงแล้วว่ะ อืม อืม ร้อนว่ามันสิตาย มันย้อนแสง อ้าว